ผีร้ายที่ปลายนา หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ชายทุ่งกว้างหมู่บ้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงบแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ทุกคนกลัวนั่นคือผีดุที่เดินเตร็ดร่อนคอยหลอกหลอนคนที่ผ่านไปมาที่ปลายทุ่ง ว่ากันว่าดวงวิญญาณเหล่านี้เป็นวิญญาณของนักรบที่ตายอย่างโหดเหี้ยม ในสนามรบ และยังไม่จากไปไหนยังคงสิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ เนื่องจากยังมีบางสิ่งบางอย่างยังค้างคาผูกมัดเหล่าวิญญาณนี้ไว้จึงไม่อาจจากไปอย่างสงบได้ว่ากันว่าวิญญาณของเขาทรงพลังมาก จนสามารถทำลายล้าง และสร้างความหวาดกลัวได้ทุกที่ แม้ชาวบ้านจะหวาดกลัวแต่เด็กสาวคนหนึ่งชื่อไลล่าก็ตั้งใจแน่วแน่ที่จะเผชิญหน้ากับผีร้ายเธอเคยได้ยิน เรื่องราวเกี่ยวกับพลังและความน่ากลัวของผีและรู้สึกทึ่งกับมัน เธอรู้สึกว่าจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับผีเพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญของเธอและปกป้องหมู่บ้านของเธอจากความโกรธแค้น คืนหนึ่งไลล่าแอบออกจากบ้านของเธอ และเดินไปที่ปลายทุ่งขณะที่เธอเข้าใกล้ผีเธอรู้สึกได้ถึงพลังงานที่รุนแรงที่เล็ดลอดออกมาจากมัน แต่เธอก็ยืนหยัดและเผชิญหน้ากับผีตัวต่อตัว ที่ทำให้เธอประหลาดใจคือผีไม่ได้ทำร้ายเธอมันพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงที่สงบและอ่อนโยน แทนมันอธิบายว่ามันไม่ต้องการทำร้ายใคร และมันหลงทางและสับสนไลล่าฟังคำพูดของผีอย่างตั้งใจ และตระหนักว่ามันไม่ได้ดุร้ายอย่างที่ทุกคนคิด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไลล่าก็เป็นเพื่อนกับผีและมักจะไปหามันที่ท้ายทุ่งเธอจะนำดอกไม้ และอาหารมาให้และพวกเขาจะใช้เวลาหลายชั่วโมงพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตและโลกในไม่ช้าชาวบ้านก็รู้ว่าผีไม่ใช่ภัยคุกคาม และไลล่าก็สามารถทำให้วิญญาณดุร้ายเชื่องได้ หลายปีผ่านไปไลล่าก็แก่ในที่สุดเธอก็เสียชีวิตแต่มรดกของเธอยังคงอยู่ผียังคงเฝ้าหมู่บ้าน แต่มันไม่ได้ทำให้ใครกลัวอีกต่อไปมันเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ และการปกป้องต้องขอบคุณความกล้าหาญและความเมตตาของเด็กสาวคนหนึ่ง ดังนั้นหมู่บ้านจึงเจริญรุ่งเรืองต่อไปและผีดุที่ปลายทุ่งก็กลายเป็นเพียงความห่างไกลเหลือไว้เพียงความทรงจำของทุกคน